ความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย และการส่งเสริมพระพุทธศาสนาจากศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย กำลังนำเสนอคำถามของนักเรียน โรงเรียนด่านเกวียนวิทยา มาถึงข้อที่ค่อนข้างสำคัญ คือเธอถามว่าพระพุทธศาสนามีความสำคัญมากน้อยเพียงใดแก่พวกเราและก็ชาติของเรา ก็ได้กล่าวไว้ถึง2 ครั้งแล้ว วันนี้ก็อยากจะมองในภาพ ได้พูดในแง่ของ สังคมกับแง่ของเศรษฐกิจ ว่าพระพุทธศาสนานั้นมีบทบาทอย่างสำคัญในการพัฒนาสังคม แต่ก็เน้นไปเป็นภาพรวม ก็อยากจะให้มองภาพ ย่อยของสังคมนะฮะเพราะสังคมที่จริงก็คือ คนตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปมาอยู่ร่วมกัน แต่ละคนนั้นมีพื้นเพจริตอัธยาศัยนิสัย พื้นฐานด้านต่างๆนั้น ยิ่งหย่อนไม่เสมอกัน ตรงนี้ระบบของพระพุทธศาสนาได้ พระเจ้าสอนคำสอนในรูปของพัฒนาปัจเจกชนแต่ละคน เพื่อให้มีความพร้อมที่จะอยู่ร่วมกับบุคคลอื่น อย่างข้อนี้เพิ่งดูตัวอย่างที่ทรงแสดงไว้ในมงคลสูตร คือถ้าเรามองมงคลสูตร10ข้อแรกนะฮะ มันก็พูดตรงกับหลักวิชาการที่เขาพูดกันในปัจจุบันคือมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม หมายความความเปลี่ยนแปลงในหมู่มนุษย์นั้นก็ขึ้นอยู่กับ ตัวของมนุษย์ที่เกี่ยวข้อง กับมนุษย์ด้วยกันและเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม หมายความว่าตัวเขาเองนั้นจะเป็นศูนย์ที่มีความสำคัญว่า จะใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมซึ่งก็อาจจะมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตก็ได้ ให้เกิดประโยชน์หรือให้เป็นโทษแก่ตัวเอง ก็มีตัวอย่างให้เราพบเห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน อย่างข่าวคราวที่ปรากฏทางสื่อสารมวลชนทุกวันนะฮะ เราก็แสดงให้เห็นว่า คนบางพวกก็ทำลายโอกาสของตัวเองคนบางพวกก็ แสวงหาประโยชน์ จากสิ่งที่แวดล้อมตัวเองได้ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า ยังสื่อบางเรื่อง ที่เขานำมา เผยแพร่กันในปัจจุบันเช่นเอา คนที่ประสบความสำเร็จ สู้แล้วรวยอะไรต่ออะไรเนี่ยคือเข้ามาเสนอตัวอย่างของบุคคลดังๆที่ต่อสู้ชีวิตตกล้มบกลุกมา เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานมาจนประสบความสำเร็จได้ในมาศึกษาเป็นตัวอย่าง ซึ่งถ้าหากว่าคนมองเป็นกรณีศึกษา แล้วก็ อาศัยแนวตรงนั้น มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตตัวเอง คนก็จะ ประสบความสำเร็จในลักษณะเดียวกันในทำนองเดียวกันเรียกว่าใกล้เคียงกันหรืออาจจะเกินกว่าก็ได้นะฮะก็แล้วแต่ ในมงคลสูตรนั้นทรงแสดงถึงสิ่งแวดล้อมซึ่งที่จริงเขามีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ คนพาลก็ดีบัณฑิตก็ดีผู้ควรบูชาก็ดีประเทศที่สมควรก็ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ก่อนที่มนุษย์เราจะเกิดมา คือปัญหาจริงๆมันเริ่มจากการถือปฏิสนธิในครรภ์ของมารดาของเรานะฮะ เราเกิดมาในครอบครัวที่เป็นยังไง ตรงนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง เป็นฐานหลักนะฮะที่จะ นำเราไปสู่ทางเสื่อมหรือทางเจริญก็ไม่รู้สำนวนท่านเรียกว่าเป็นคติสมบัติ ก็คือสกุลท้องถิ่นครอบครัว พื้นฐานทางเชื้อสายอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นฐานสำคัญว่า ในครอบครัวเนี่ยฐานะเศรษฐกิจเป็นยังไงสังคมเป็นยังไงการเมืองเป็นยังไงการทหารเป็นยังไงเนี่ย และถ้าเขามั่นคงหมดทุกอย่าง เศรษฐกิจดีสังคมดีการเมืองดี ความมั่นคงดีเนี่ย ไอ้เด็กที่เกิดมามันก็เป็นมังกรติดปีก ที่สามารถได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้เจริญก้าวหน้าไปได้ แต่ประการต่อไปก็คือตัวเขาเอง เนี่ยบุคลิกลักษณะรูปร่างหน้าตา สุขภาพพลานามัยเป็นยังไงบ้าง ถ้ารูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีนะสุขภาพพลานามัยดีมันก็เป็นตัวเสริมอีกตัวหนึ่ง จะทำให้โลกทัศน์คือการมองโลกมองชีวิตเข้าไปเกี่ยวข้องกับเวลาเกี่ยวข้องสถานที่เกี่ยวข้องบุคคลเนี่ย ซึ่งพระเจ้าทรงสอนให้ชัดเจนว่าอย่าคบพาลนะ ถ้าเธอคบพาลแล้วเนี่ยจะไปลำบาก แล้วก็สอนวิธีการโทษของการคบคนพาลไว้เป็นอเนกนันต์ เห็นว่าถ้าเราเริ่มต้นในการคบคนพาลแล้วสับสนและแกว่ง ทีนี้ไม่คบคนพาลก็คบใครคือคบบัณฑิตคบคนดีคนบัณฑิตก็คือคนที่ประพฤติสุจริตทางกายทางวาจาทางใจนะพูดดีคิดดีทำดี นะเราก็ถือว่าท่านเหล่านั้นก็เป็นบัณฑิต ควรแก่การคบหาสมาคม แล้วก็ ยกย่องบูชาให้ความเคารพนับถือแก่คนที่ควรแก่การยกย่องบูชาควรแก่การเคารพนับถือ และสถานที่ที่สมควรเนี่ยมันมีอยู่แล้ว คือปัจจัยที่เกื้อกูลในเราประสบความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆมันมีอยู่แล้ว ปัญหาว่าเราพร้อมจะไปอยู่ในที่นั้นหรือไม่ดิ้นรนขวนขวายเพื่อจะไปอยู่ในที่นั้นได้หรือไม่ เรื่องบางเรื่องเราต้องดิ้นรน คือเราเลือกเกิดไม่ได้นะแต่ว่าเลือกแสวงหาที่ที่จะสร้างตัวเองพัฒนาตัวเองเนี่ยเรามีโอกาสเลือกได้อาจจะ หกล้มหกลุกไปบ้างก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละแต่ว่าถึงจุดหนึ่งเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่เลือกได้ ประการต่อไปนั้นก็คือพื้นฐานก็เรียกว่ามีบุญที่กระทำไว้ในกาลก่อน มันมีอัธยาศัยมีนิสัยมีความโน้มเอียงมีความสนใจ เนี่ยฝ่ายดีนะฮะคือเรียกว่าพื้นฐานเนี่ยมันมีลักษณะของการฝ่ายดีอยู่ เพราะคนเราเวลาเนี้ยที่จริง พวกอย่างนี้มันจะง่ายต่อการเลือกเนี่ยมันไม่ค่อยยากอะไรเท่าไหร่หรอก มันคล้ายๆเป็นบริการจากรัฐอยู่จำนวนไม่น้อย และบริการจากสังคมองค์กรเอกชนต่างๆก็มีอยู่ไม่น้อยที่คนสามารถจะเลือกได้ แต่ว่าตัวเองจะต้องมุ่งมั่นจะต้องใฝ่ฝัน ที่จะตั้งตนไว้ในทางที่ชอบที่ควรเพราะใฝ่ดีเฉยๆนี่ไม่ได้มันต้องดิ้นรนขวนขวายเพื่อ พัฒนาตัวเองให้เป็นคนดี แล้วจากนั้นก็ต้องมีการศึกษาเรียนรู้ อาจจะเกิดความชำนิชำนาญในเรื่องบางเรื่อง ก็เรียกว่ารู้ทุกอย่างในบางอย่างรู้บางอย่างในทุกๆอย่าง ระบบการศึกษาเรียนรู้นั้นก็ทรงวางไว้เหมือนกันทุกแห่งนะฮะ และเวลานี้ก็ยังทันสมัย แม้แต่พวก ปฏิรูปการศึกษาจะพูดถึงโจมตีเรื่องการท่องจำก็ตามนะฮะ แต่มนุษย์ก็ต้องเข้าใจนะฮะว่าถ้าไม่มีหน่วยความจำอยู่เนี่ยคุณคิดอะไรไม่ได้หรอก แม้แต่คุณจะเรียกชื่อคนคุณก็เรียกไม่ถูก เรียกชื่อพ่อแม่ก็เรียกไม่ได้นะต้องจำหน้าได้นะจำหน้าได้ว่านั่นคือพ่อแม่นั่นคือแม่ของเราไอ้ความจำมันเป็นตัวหลัก เป็นตัวหลักของจิต จิตทำหน้าที่รับอารมณ์จำอารมณ์คิดอารมณ์รู้อารมณ์ เขาต้อง มี ประสบการณ์ตรงทางประสาทสัมผัสนี่มาก เพราะในกระบวนการเรียนเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนว่าหนึ่งให้มีประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสที่สูง สองสามารถจำเรื่องราวต่างๆไว้ได้มากสลับซับซ้อนสามกฎเกณฑ์หลักการสูตรสำคัญสำคัญเนี่ยนะฮะ ต้องแม่นนะฮะ ต้องแม่น หลักสูตรตรงนั้นกฎเกณฑ์ตรงนั้นความสำคัญตรงนั้น แล้วก็นำเรื่องเหล่านั้นมาคิด พินิจพิจารณาอย่างมีระบบมีกฎเกณฑ์ในการคิดมีหลักการในการคิด แล้วจงเกิดความรู้ความเข้าใจ เมื่อ วันที่ 1เนี่ยฮะวันที่1มิถุนายน ได้ไปเป็นวิทยากรอภิปรายเรื่อง พระพุทธศาสนากับการปฏิรูปการศึกษา ที่ค่อนข้างฮือฮาหวือหวามากเนี่ยคือ พระดำรัสของสมเด็จพระสังฆราช คำกราบบังคมทูลรายงานของประธานวุฒิสภา แต่ที่ตื่นเต้นมากก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีไปกล่าวปากเปล่า ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ25 นาที อธิบายธรรมะได้เป็นระบบ แล้วก็มีลำดับขั้นตอนคือแสดงถึงความเข้าใจธรรมะ ธรรมะที่จริงมันเป็นกฎธรรมชาติแล้วก็ พวกเรามีความรู้สึก แล้วก็พูดกันต่อจากนั้นตั้งหลายวันนะ เรายังพูดถึงกันอยู่ว่า เราไม่เคยได้ยินนายกรัฐมนตรี20 กว่าท่านแล้วนะฮะ พูดธรรมะปากเปล่าได้ยาวขนาดนี้ แล้วแสดงถึงความรู้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งในเรื่องของธรรมะด้วย เพราะจริงธรรมะก็คือชีวิตชีวิตก็คือธรรมะธรรมะคือโลกโลกก็คือธรรมะแต่เราเข้าใจได้นะมันก็สามารถที่จะพูดจาชี้แจงอะไรได้ นั่นก็คืออะไรก็คือการศึกษาที่มันเข้าไปถึงจุดหนึ่งคือมีความเข้าใจ แล้วก็จะต้องผ่านระบบอีกอย่างหนึ่งก็คือความชำนาญเฉพาะด้านก็เรียกฉลาดในศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่จะเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพของเราเนี่ย จะต้องศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจมีความชัดเจนมีความถ่องแท้มีความชำนิชำนาญ ทำได้ทำดีทำเป็น แล้วก็เป็นงานนะฮะคือสามารถจะพัฒนาขึ้นไปได้ เพราะระบบทั้งหลายนี่มันมาจากความคิดคือเรื่องทั้งหลายเนี่ยคิดได้คิดดีคิดเป็นคิดชอบทำได้ทำดีทำเป็นทำชอบ มันก็เดินได้แล้ว เพราะว่าระบบกระบวนการศึกษาเรียนรู้เนี่ยคือกระบวนการของการพัฒนา ช่วงของธรรมเนี่ยเป็นการพิสูจน์ความการศึกษาเรียนรู้ของเรา ว่าที่เราเรียนมาเนี่ยเราทำได้ไหมเราพูดได้ไหมเราคิดได้ไหม แล้วก็พลิกแพลงต่างๆไปได้ไหมพัฒนาเกิดความก้าวหน้าไปได้ไหม และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือมีระเบียบวินัยในตัวเอง ตรงนี้เป็นปัญหาภูเขาเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่มากในปัจจุบันเพราะว่า เรามีปัญหาในเรื่องของศีลธรรมเรื่องของ ที่เอามาพูดเนี่ยเราสังเกตดูว่ามันขาดวินัยในตัวเองเท่านั้น พระเจ้าสอนให้ควบคุมตัวเองแต่แทนที่จะไปคิดควบคุมคนอื่นเนี่ยให้คิดควบคุมตัวเองให้ได้ แต่ถ้าเรามีองค์กรอยู่ในองค์กรมีหน้าที่ในการบริหารนั้นมันก็ต้องบริหาร ต้องควบคุมพฤติกรรมต่างๆของคนที่เข้ามาอยู่ในองค์กรหรือสังกัดกับองค์กร ในเรื่องตรงนี้ท่านใช้คำว่ามีวินัยในตัวเอง หมายความว่าดำรงตนอยู่ในศีลธรรม มีคุณธรรมภายในใจ ควบคุมตัวเองได้ ในสถานการณ์ปกติคือตามปกติแล้วเนี่ยถ้าสถานการณ์ปกติคนก็คุมตัวเองได้อยู่พอสมควรนะ แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า เมื่อเจอแรงกระแทกมาจากข้างนอก แรงกระแทกกระทบ มาจากข้างนอกจะต้องไม่สะดุ้งสะเทือน จะต้องไม่ถูกโยกคลอในหวั่นไหวไปตามแรงกระทบเหล่านั้น นี่ก็ถือว่าเป็นหลักการที่ มีความสำคัญมากบางเรื่องเนี่ยมันจำเป็นจะต้อง ออกมาในรูปของสัจจะปฏิญาณ หรือสัตยาธิฐานดีที่สุดก็คือออกมาในรูปสัตยาธิฐานคือตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นก็แล้วแต่ แล้วก็พยายามทำให้ได้ เวลานี้ปัญหาอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสารสื่อสารโทรคมนาคมเนี่ย คือทำยังไงการติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นจะเป็นการสื่อสารในทางสร้างสรรค์ ผมใช้คำว่า พูดดีนะพูดวาจาเป็นสุภาษิต บุสัจจัญญสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาคือวาจาเป็นสุภาษิต พูดดีพูดงามพูดเข้าใจง่าย แล้วก็เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังเป็นประการสำคัญ เพราะหลักการตรงนี้เราจะเห็นว่าอย่างบ้านเรายังดูข่าวคราวหนังสือพิมพ์เนี่ย คือบทความเวลานี้นะถ้าพูดถึงวิชาการแล้วพออ่านได้ ก็ส่วนมากก็จะดีนะฮะถ้าพูดระดับวิชาการพอพูดถึงคนแล้วมันสับสนมันแกว่งมันเห็นชัดอคติมีเยอะจัง เลยกลายเป็นเรื่องไม่น่าอ่านไปเลย อย่างยกตัวอย่างในกรณีที่ มีคนไปบวชเป็นอะไรก็ว่าสามเณรีมาจากต่างประเทศเนี่ยนะฮะ คือนักวิชาการศาสนาก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มไป ฝ่ายหนึ่งก็ยึดหลักเกณฑ์ต่างๆ ฝ่ายหนึ่งก็ใช้กระแสของสังคม มองกระแสสังคมว่าสังคมก็คิดยังไงยุค อะไรละกฎบัตรสหประชาชาติสิทธิมนุษยชนความเสมอภาคอะไรแต่พูดเละเทะไป คนละประเด็นนะฮะ มันพูดคนละประเด็น คือเราพูดในแง่ของพระพุทธศาสนาเถรวาทในประเทศไทย เราไม่เคยมีภิกษุณีมาเลย เพราะภิกษุณีเนี่ยมันหลักการสำคัญที่พระเจ้าทรงวางไว้แล้วในพระวินัยปิฎกในท่านนิยามไว้นะฮะ ว่าที่ชื่อว่าภิกษุณี เพราะเป็นผู้ที่ภิกษุณีสงฆ์และภิกษุสงฆ์พร้อมเพรียงกันยกขึ้นยกคนนั้นขึ้น เป็นภิกษุณีโดยชอบด้วยยติจตุถกรรมอุปสัมปทาอันไม่กำเริบ ได้ชื่อว่าภิกษุณีในที่นี้ เพราะฉะนั้นต้องบวชจากสงฆ์มาสองฝ่าย โลกเวนี้มันไม่มีภิกษุณีสงฆ์แล้วเถรวาทเนี่ย ไม่ว่าจะไปสร้างประวัติศาสตร์อะไรขึ้นมาเลยประวัติศาสตร์จริงๆมันไม่มีลังกาไม่มีเลย เดี๋ยวนี้ลังกาเกิดมีขึ้นมาแล้วไปบวชมาจากไต้หวันบวชมาจากไหน แต่ว่ากันตามความจริงมหายานเองก็ไม่มีนะ แต่มหายานเนี่ยเขาสร้างอะไรขึ้นมาได้เขาคิดประสูติเองได้ก็ทำอะไรได้แต่ของเรามันทำไม่ได้ เราโดยหลักการสำคัญว่าจักไม่บัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติขึ้นจักไม่เพิกถอนสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้ว จากสมาทานศึกษาสำเนียกในสิกขาบททั้งหลายตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เนี่ย เพราะในหลักการตรงนี้มันเป็นกฎหมายนะ มันเป็นกฎหมายว่าการบวชเนี่ยที่จริงมันเป็นเงื่อนไขเหมือนกฎหมายเหมือนการเป็นผู้แทนเหมือนการเข้ารับราชการเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขของกฎหมายของ กติกาเหล่านั้น ถ้ามันผิดสักข้อแล้วมันผิด เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดีว่านี่คือปัญหาเกี่ยวกับพระวินัย ที่ไม่มีทางทำได้และสมมติว่าใครขืนทำก็ไม่เป็นภิกษุณีโดยชอบด้วยพระวินัย เป็นการปฏิบัติลวงโลกนะฮะสร้างบาปไว้แก่ตัวเอง คือถ้าเราไม่เป็นพระเราไปแสดงตัวเป็นพระเราก็ลวงโลก ชาวบ้านก็เข้าใจว่าเราเป็นพระแต่จริงเราไม่ใช่พระ เพราะฉะนั้นเรากินอาหารที่เขาถวายพระแต่เราไม่ใช่พระเราก็เป็นขโมย บาปกรรมเปล่าๆมันไม่ได้เรื่องอะไรอะนะ คนเราถ้าตั้งคือมันพูดคนละประเด็นกับการบรรลุธรรมคนละเรื่องกันเลยนะอันนั้นมันเรื่องธรรมะ การบรรลุธรรมมันไม่ได้จำกัดที่เพศนี่ ใครก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้เด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้พระภิกษุสามเณรก็ได้ เพราะในการบรรลุธรรมการตกนรกการขึ้นสวรรค์ มันคนละประเด็นกัน คนละเรื่องกัน เป็นเรื่องเฉพาะตัวของคนนั้น มันไม่ใช่เรื่องของสังคมไม่ใช่กติกาของสังคม ใครๆก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ ตามหลักธรรมคุณที่บทว่าสันทิฏฐิโกนี่ผู้บรรลุจะพึงเห็นได้เองแล้วปัจจตังเวดิตโบโยหิวิญญูชนจะรู้ได้เฉพาะตนเนี่ย เลยเอามาปนกันพอปนกันมันก็ยุ่ง แล้วก็เสร็จแล้วพอวิพากษ์วิจารณ์กันมันก็ไปกระทบคน อย่างคนคนหนึ่งอ้างตัวเป็นปัญญาชนสยามฮะอาตมาอธิบายวินัยแท้ๆเลยนะ อธิบายวินัยแท้ๆเลย เราพูดว่าเราไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่ไม่มีสิทธิที่จะไปทำ หาว่าเราเป็นอะไรล่ะ เครื่องทำเครื่อง ทำเครื่อง แต่มาไม่ก็ถือสาความนะฮะเพราะคนนี้มันไม่มีใครดีนอกจากแกนะ แต่เราพูดถึงคนอื่นแล้วก็ไม่ดีทั้งนั้นนะตัวเองแก่เก่งอยู่คนเดียวเป็นปัญญาชนสยาม ขนาดตอนสมเด็จพระสังฆราชแล้วการสถาปนานะฮะ จะเขียนโอวาทมาทั้ง19หน้าเลย ขนาดหนักไอ้คนนี้ไม่ใช่เล่นนะไม่ใช่ธรรมดา มันก็ต้องปล่อยมันไปแต่ว่าประเด็นสำคัญเนี่ย ประเด็นสำคัญว่าคนเราถ้าไม่อยู่อย่างมีเหตุมีผล ไม่เคารพกฎเกณฑ์ของเหตุของผลต่างๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงระดับอริยะแล้วมันเป็นมนุษย์ก็ยังไม่ได้เลยนะ เพราะมนุษย์ก็คือสัตว์โลกที่มีเหตุผล สัตว์โลกที่แยกแยะได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ พระพุทธศาสนาเป็นระบบพัฒนา คนซึ่งเป็นอะไรมาก็ได้นะให้เป็นมนุษย์ ให้เป็นบัณฑิตให้เป็นนักปราชญ์ให้เป็นสัตบุรุษให้เป็นพระอริยะชั้นต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่มีศาสนานะ บ้านเมืองเราก็กลายเป็นกาลียุคเราก็อยู่ไม่ได้เราโลกมันไม่มีศาสนาอยู่ไม่ได้แล้ว คุณจะเอากฎหมายมาคุมคนได้ยังไงอ่ะ มันคุมไม่ได้ตลอดแต่คนมีคุณธรรมอยู่ภายในใจแต่เขาไม่ทำอะไรรุนแรงออกไปด้วยประการต่างๆเนี่ยเขาคุมตัวเขาเองเป็นหลักมากกว่าจะกฎหมายไปคุม แต่การที่กฎหมายไปคุมมันเป็นเรื่อง ที่หลุดรอดออกมาแต่นั้นเองคือ ธรรมะไม่สามารถจะไปควบคุมเขาได้ บ้านเมืองก็ต้องใช้กฎหมายก็ไปควบคุมแต่ว่าจริงๆสัตว์โลกเนี่ยเพราะอาศัยธรรมะทางศาสนาต่างๆในทุกศาสนาเลยนะ ทุกศาสนาแหละรักษาเอาไว้เนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลเลย ถ้าไม่งั้นอย่าไปคาดหวังเลยว่าบ้านเมืองกฎหมายตำรวจทหารอะไรจะไปรักษาได้เนี่ยถ้าหากว่าคนไม่มีคุณธรรมภายในใจไม่มีวินัยภายในตัวเองแล้วเนี่ย ให้มีทหารตำรวจครึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรก็ป้องกันปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ เพราะโลกจึงขาดศาสนาไม่ได้ศาสนาแสดงถึงพัฒนาการของ โลกของสังคมที่ก้าวมาถึงจุดว่าศาสดาได้ตรัสรู้แล้ว มันไม่มีความรู้ที่เหนือขึ้นไปกว่านั้นอีกแล้ว ทำยังไงจะเดินเสด็จตามเสด็จรอยยุคลบาทของพระพุทธเจ้าให้ได้แต่นั้นเด็ก ต้องฟังทั้งหลาย รายการส่งเสริมพระพุทธศาสนาจากศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี